แต่ช่วงนี้ด้วยนุคุงชาวบ้านแถวนี้เขาบอกช่วงนี้ผีแม่ม่ายกำลังออก
เฮ้ยผีที่มันชอบจับเด็กผู้ชายใช่ไหม
เออผีแม่ม่ายมึงเฮ้ย
เฮ้ยบอสมันทำอะไรของมันน่ะ
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย เห็นบอสปะ
เออไอ้บอสไปไหนเนี่ยหายหัวไปไหนวันเนี้ย
ชอบไปซักผ้าคนเดียวข้างนอก
ดึกๆดื่นๆเนาะ
ไปเล่นไหนก็ไม่รู้แต่ช่วงนี้ด้วยนุคุง
ฮะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกช่วงนี้ผีแม่ม่ายกำลังออก
เฮ้ยผีที่มันชอบจับเด็กผู้ชายใช่ไหม
เออ ผีแม่ม่ายมึงอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ในห้องปะวะ
ลองมาดูดิ บอส
เฮ้ย
เฮ้ยบอสมันทำอะไรของมันน่ะ
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ยแต่เด็กเลยนุคุง
เคยเตือนแล้วบอกให้มันไปทำในห้องน้ำ
เฮ้ย
นี่
ช่วงกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเลยเฮ้ย
นี่ ไอ้นี่
เฮ้ยห้ามมันเว้ยต้องห้ามเว้ย
ห้ามมัน
โอ้ย
ทำไมไม่ไปในห้องน้ำบอล
ใช่บอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ไปสไลด์หนอนในห้องน้ำ
อะไรนอนในห้องน้ำ
บอสไม่ได้ทำพี่เนินพี่นุคุงบอสเขย่านม
วันนี้พี่นุคุงกับพี่เติ้ลไม่อยู่บอสเอาขนมคือไปกินบนเตียงดีกว่า คราวที่แล้วอ่ะพี่นุคุงให้พี่เติ้ลก็แย่งไปคราวนี้ได้กินคนเดียวเต็มๆแล้ว
เล่นเกมไปด้วยกินขนมไปด้วยดีกว่า นมอยู่ไหนอะ
อุ้ยนี่ไง พี่นุคุงบอกว่ากินนมต้องเขย่าก่อนกิน
เอ้ยนี่ไง ก็พี่นุคุงบอกให้บอสเขย่านมก่อนกินนะ
เอ้าพี่นึกว่าเราสไลด์หนอนในผ้าห่ม
บอสยังไม่ได้ทาน
เฮ้ยไม่เกี่ยวกู
อ้าวพี่เติ้ล
เกี่ยวกูไปแล้ว
เฮ้ยบอสพี่ไม่เกี่ยวนะพี่เติ้ลคนทำนะนี่ไปก่อน